สวัสดีครับผม เอ่อวันนี้ขอพาทุกท่านมาเที่ยวที่ เอ่อเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งนะครับที่ฝั่งทะเลอันดามันในเขตของจังหวัด พังงานะครับเขตอำเภอตะกั่วป่านะครับเกาะนี้มีชื่อว่าเกาะผ้านะครับ Fabric Island นะครับที่ได้สมญานามว่าเป็นมัลดีฟแห่งพังงาหรือว่ามัลดีฟแห่งเมืองไทยนะครับเนื่องจากว่าเป็นเกาะขนาดเล็กๆนะหรือว่าเป็นสันดอนทรายนะที่ที่เรียกว่า sandbank นะครับลักษณะจะแตกต่างจากที่มัลดีฟนะครับทางด้านของกายภาพเนื่องจากว่าที่มัลดีฟนะฮะลักษณะของเกาะเขาจะเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟนะที่เรียกว่าอะตอลนะฮะเป็นก้อนลาวาที่พวยพุ่งออกมาแล้วก็ตกลงทะเลกลายเป็นเกาะแก่งนะอันนั้นเกิดจาก ลาวาของภูเขาไฟที่มันแห้งนะที่เขาเรียกว่าอะตอลกลายเป็นเกาะที่มัลดีฟแต่ที่นี่เป็นลักษณะ sandbank ก็คือเป็นสันดอนทรายที่เกิดจาก คลื่นที่มันพัดนะ เศษกรวดเศษทรายปะการังซากหอยนะพัดขึ้นมาคัดพัดขึ้นมากลายเป็นสันดอนทรายเกิดเป็นเกาะเล็กๆขึ้นมานะห่างจากฝั่งประมาณสักสิบกิโลเมตรนะครับโดยการนั่งเรือ ท้องถิ่นนะเป็นเรือข้ามฟากระหว่างบ้านน้ำเค็มกับเกาะคอเขานะดัดแปลงมาเป็นเรือท่องเที่ยวที่เราเห็นนะครับลำหนึ่งก็จุได้ประมาณสัก ไม่เกินสิบท่านนะครับนั่งเรือจากฝั่งมาเนี่ยระยะทางถ้าเป็นระยะทางนับเป็นประมาณสักสิบกิโลได้นะใช้เวลาประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีมายังเกาะผ้าแห่งนี้นะ ภูมิทัศน์หรือว่าภูมิศาสตร์ของเกาะผ้าจะแตกต่างกันไปในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์นะขึ้นอยู่กับสภาพของน้ำขึ้นน้ำลงนะข้างขึ้นข้างแรมนะกระแสน้ำเปลี่ยนทิศทางรูปเกาะก็จะเปลี่ยนทิศทางไปด้วยนะวันนี้ผมพาคณะทัวร์มายึดเกาะครับประมาณเจ็ดสิบท่านนะใช้เรือเก้าลำนะครับไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนอกจากคณะเราเจ็ดสิบท่านนะครับวัยเก๋าทัวร์วัยเก๋านะครับทุกคนตื่นตาตื่นใจกันมากเพราะว่าไม่เคยเห็นเกาะที่ไหนในประเทศไทยที่เป็นเกาะที่ไม่มีอะไรเลยนะฮะ คำว่าเกาะผ้าคือคล้ายๆกับผ้าที่มันปูผ้าขาวที่มันปูอยู่กลางทะเลนะจริงๆแล้วย้อนหลังไป สิบเจ็ดสิบแปด ปีก่อนก่อนที่จะมีเหตุการณ์สึนามิเกาะนี้จะมีต้นมะพร้าวต้นปาล์มนะฮะหรือว่ามีเป็นป่าเล็กๆอยู่ตรงจุดบนสุดของเกาะนะแต่หลังจากที่สึนามิมาปุ๊บนะครับมันก็พัดพาเอาต้นหมากรากไม้ลงทะเลไปหมดกลายเป็นเกาะราบเรียบไม่มีอะไรเอ่ยนะครับมาชมบรรยากาศรอบเกาะกันนะครับนักท่องเที่ยวมีความสุขมากนะครับนะฮะ นะครับนี่นะครับ <laughs> คณะทัวร์วัยเก๋าของเรานะครับแดดดีฮะตอนนี้ประมาณสิบโมงกว่าๆนะครับก็ไม่ร้อนมากจนเกินไปนะฮะ เรือแต่ละลำก็จะ มีร่มหลากสีสันนะมาปักนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มมีผลไม้นะครับนี่ตอนนี้กำลังปาร์ตี้อะไรกันอยู่ครับเนี่ยนี่ปาร์ตี้อะไรกันอยู่ครับโอ้โหนี่ปาร์ตี้แตงโมนะครับปาร์ตี้แตงโมกันอยู่นะฮะโอ้โหน่ารักมากคณะทัวร์วัยเก๋าเรานี่โอ้โหเป็นไง ร้อนเราไม่กลัวครับเรากลัวไม่ได้ถ่ายรูป นะครับน่ารักมากคณะทัวร์ของเราแต่ละซุ้มนะฮะนี่ โอ้โห สนุกไหมครับสวยงามมากสุดยอดสุดยอดสุดยอดดื่มน้ำแล้วคอแห้งอย่าดื่มมากนะครับห้องน้ำไม่มีนะครับบนเกาะนี้นะครับ <laughs> เราไปเยี่ยมแต่ละซุ้มนะฮะเรือแต่ละลำนะครับผมอ้าวอยู่สองท่านเอง <laughs> หลบแดดนะครับหลบแดดนะฮะนะครับหลบแดดนะฮะนี่ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ สุด ปลายเกาะด้านนู้นนะครับวันนี้เกาะ น้ำลงพอสมควรนะฮะขนาดพื้นที่ตอนนี้มีสักประมาณสามไร่ สี่ไร่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเด็กมาได้ผู้ใหญ่มาดีฮะนี่น้องๆตัวเล็กๆก็มานะครับ ร้อนนะร้อนพอสมควร นะโอ้โหนี่คณะทัวร์วัยเก๋าของเราดูฮะเต็มที่เลยครับ โอ้โหสาวสาวสาวคณะทัวร์สาวสาวสาวเกาะนี้เป็นของเรา เกาะนี้เป็นของเรานะครับสภาพโดยรอบ นี่ทีมงานของเราครับทีมงาน Bluebird Bluebird Holiday นะครับโน่น โอ้โหอิสระเสรีเกาะเป็นของเราจริงๆครับนะฮะ
ดีไม่ดีเขานึกว่าจมอยู่ในทรายไงโผล่แต่หัวมา